ต่อคลิปใหม่นะครับ <laughs> ขอโทษด้วยพอดีลูกค้าเยอะมากโทรมาไม่ได้ปิดครับลองดูนะครับ อีกลูกเป็นกบสุวรรณนะครับเป็นกบสุวรรณแต่ว่าปีนี้อากาศแรงมากนะครับคุณภาพตกไปหน่อยนะครับอ่า ลองดูครับลองดูครับชิมเลยครับชิมเลยครับ
ชิมดูเม็ดนี้ก็ได้เอา
ชิมเลยครับชิมเลยครับไม่เป็นไรครับ เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยครับเอาแบบรีวิวแบบลูกทุ่งกันนะครับแบบชาวสวนนะครับไม่ต้องซีเรียสกันครับ ไม่ใช่ ชาวสวนรีวิวครับไม่ต้องซีเรียส
เสียดายไม่ได้หิ้วแต่มัน
<laughs>
เม็ดเล็กเม็ดเล็ก เม็ดเม็ด
เม็ดรีบนะครับเม็ดรีบตัวนี้เป็นกบสุวรรณนะครับเป็นกบสุวรรณ จะถ่ายภาพนิ่งไว้บ้างก็ได้นะครับ ออกมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นกบสุวรรณนะครับเป็นกบสุวรรณอันนี้จิบ น้ำขมมากนะครับ ดูมีดประจำตำแหน่งก็หายไป <laughs> ซื้อมาใช้ได้แป๊บที่ลืม อ่านี่กบสุวรรณเนื้อจะเหลืองนะครับอ่าลูกนี้หล่นมา สามสี่ วันแล้วนะครับ กบสุวรรณเป็นทุเรียนที่คงรูปเนื้อดีมากนะครับคงรูปเนื้อดีมากขนาด สามสี่ วันนะยัง ถ้าเป็นทุเรียนทั่วไปก็จะ มีปัญหาแล้วนะครับ ที่ผมศึกษามานะครับ ตอนนี้อยู่สุราษฎร์นะครับอยู่สุราษฎร์ ส่งไปให้ประธานทีทดลองชิมแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้รสชาติไม่อ่อนไปนิดนะครับไอ้รสชาติไม่หวานนะครับเพราะว่า เล้งนานมากนะครับการดูแลบางครั้งระบบน้ำอะไรไม่พอก็มีปัญหาได้นะครับ ทุเรียนปีนี้ทางสุราษฎร์ทางปากใต้นะครับ รสชาติ drop ไปหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ
โอเคเนื้อสวย
ครับผม ครับผม
เออ
ครับผมเนื้อยังแข็งนะครับหล่นมาสองสามวันแล้วนะครับ ขั้วหลุดไปสามวันแล้วนะครับชิมเลยครับชิมเลยครับ
ชิมชิมชิม
ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ ได้เลยผม
ต้องมาต้นฉบับครับไม่ต้องซีเรียส เรารีวิวแบบชาวสวนนะครับ
ไปกันนะฝรั่งไป
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ภาษาอะไรกินกัน
ส่งกระดาษมาหน่อย
มีกระดาษทิชชู่เปียกด้วยนะครับ
มาเลยมาเลยเลย
กระดาษเปียก
ผันคือว่าล่ะ
แค่นี้ว่า
ดีกว่าเยอะ
ฮะ
อันนี้ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะ
เนี่ย อ๋อ
วิ่งแล้วนะครับวิ่งแล้วนะครับ นี่คมมาก
ละเอียดอ่อน
อันนี้เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
ต้องระวังด้วยนะครับ
เม็ดใหญ่
น้ำคมมากนะครับของตัว
น้ำคม
น้ำคมมาก โอเค อ่า น้องถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับให้พี่ถือให้พี่ถือถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะรบกวนรบกวนครับ รบกวน พี่ต้องเป็นนายแบบให้หน่อย <laughs> ขอบสุวรรณนะครับวันนี้ปะทะมูซังคิงหรือว่าคุณยิปนะครับไม่แน่
ตั้งเลยตั้งเลย
ได้
อืม สวยมาก
ชิมเลยครับชิมเลยครับ
หวานเย็นอ่ะ
เนื้อสวยมาก
เป็นเย็นหัวมันดีไหม
<laughs>
ไม่หวานเนียนหวาน
ละเอียดละมุนละไมไหม
ตอนนี้อยู่สุราษฎร์นะครับตอนนี้อยู่สุราษฎร์กับสุวรรณอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์เหมือนกันครับ สุราษฎร์เราก็มีทุเรียนนนท์
แป้งเยอะไหม
มาเยอะ แต่ว่ายังไม่ที่สุดนะครับเพราะว่าปีนี้คุณภาพ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมเลยไม่ไม่ทำออนไลน์นะครับตอนนี้คุยกับเจ้าของนะว่าขอเลื่อนไปปีหน้านะครับเพราะว่าคุณภาพยังไม่สุดๆนะครับแต่พี่เคยกิน พี่ก่อนนะครับก็อร่อยมาก มีไส้สนิมด้วยนะครับ <laughs> อาจจะเพราะว่าจะปลูกสุราษฎร์อะไรก็ไม่แน่นะครับ
เดี๋ยวจะเป็นข้าวชุบ
งอมไปหน่อยนะครับทั้งสองตัวนะครับต้อง ขอ รสชาติอาจจะเลยระยะไปหน่อยนึงนะครับ น่าจะดีเมื่อวาน ดูครับลองดูครับลองชิมดูครับลองชิมเลยครับชิมเลยครับ
ชิมเนี่ย
ลองดูครับ
โอ้ห้านาทีแล้ว เลยนะ
เลยครับ น้องถ่ายเป็นภาพนิ่งบ้างก็ได้ดีน้อง
ค่ะ
ถ่ายเป็นภาพนิ่ง
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายแล้วก็ส่งไปก็ได้
น้องส่งมาให้พ่อหน่อยเสร็จแล้วใช่ไหม
กดอยู่เลย ใช่กดอยู่เลยไหม